สวัสดีค่ะ วันนี้ง่ายๆกับเมนูไข่ จะกินกับซอสพริก พริกน้ำปลา ข้าวสวยร้อนๆ อร่อยได้ไม่เบื่อ กับไข่เจียวเห็ดนางรมค่ะ ตอกไข่ใส่ถ้วยค่ะ ใส่หอมแดงซอยค่ะ ใส่ต้นหอมซอย เห็ดล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกให้หมด แล้วก็มาฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็คนให้เข้ากัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ ให้ด้านล่างเขากรอบ เมื่อด้านล่างกรอบแล้วก็กลับด้านค่ะ ทอดให้เห็ดสุกแล้วก็กรอบดีนะคะ เสร็จแล้วตักใส่จานจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ ไข่เจียวเห็ดนางรมทอดกรอบๆ จะกินกับข้าวสวยร้อนๆ คู่พริกน้ำปลา ซอสพริก ซอสมะเขือเทศก็อร่อยค่ะ เมนูประหยัดยุคโควิด กินได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ